Roleplay เป็นคนรู้จักแล้วให้แชททายว่าเป็นใคร
โอ้
อืม
โอ้ my god
อ่าฮะ
โอ้
ยากแล้วฮะ
พี่ ผมอยากมีผมอยากมีวียีราฟว่ะ เมื่อไหร่เราจะได้มีวียีราฟวะพี่ พี่คิดดูว่าเรามีวียีราฟมันต้องเป็นก้าวใหม่ของวงการวีทูเบอร์ไทย
ฉันทายเลยได้ไหมอะไม่ต้องให้ถึงมือแชทหรอก
เฮ้ย
<laughs> ดูแชทดิแชทรู้หมดเลย
ถ้ามันมีวี วียีราฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
อืม
การมีอยู่ของวียีราฟเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้วงการวีทูเบอร์ไทยเนี่ยมันก้าวไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนรู้หมดเลย
เว้ย เว้ยไอชาเว้ยไอชาเว้ยไม่เคยเจอไอชาเลยพี่อยากขออะไรไอชาอย่างหนึ่งว่ะอะไรเหรอพี่ด่าพี่หน่อยได้ปะ พี่อยากโดนไอดอลด่ามานานแล้วเว้ย ด่าพี่หน่อยพี่อยากโดนด่า
โอเคค่ะเราผ่านเราผ่านข้อนี้ไปนะคะทุกคนทายถูกอืมไปละไปละ <laughs> ไม่พูดนะไม่พูดไม่พูด ไม่ต้องแคปไปบอกเขานะ <laughs> เมาเมาพี่หนูเมาหนูเมาหนูเมาพี่หนูเมา
หนูเมาหนูเมาหนูเมาแต่แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเขา
เออหนูเมา อืม
แต่ตอนเจอกันครั้งแรกเขาขอให้เขาขอให้หนูด่าเขาอะ
แล้วเราด่าปะ
ด่า
โอ้ย
คุณผมว่าวันนี้แบบวันนี้ คุณ คลายลิ้นออกมา
คุณชม
คลายลิ้นออกมา
อะไรนะคุณชมผมขนาดนี้คือตอนแรกอะ dialogue ในหัวคือหุยคุณคุณชมผมขนาดนี้ผมว่ามันปลอมมากอะไรอย่างเงี้ย